อ๋อ มันก็มีอันสุนัข ขอเว้าแบบสุภาพสุภาพเนาะ มีสุนัขคาบข่าวไปบอกว่า บ่าวบอยลงคลิปด่าเจ้า คือบ่จัดให้เพิ่นแหน่ อิหยังประมาณนี้ล่ะ สู กูสิบอกอัน FC ของนางฟ้าเดินดินชอบช่วยอันเหลือคนเด้อ กูสิขอบอกซะก่อน ให้สูน่ะทำความเข้าใจใหม่ ให้สูน่ะทำความเข้าใจใหม่ ก่อนกูสิด่าไผน่ะ คือมันว่าให้กูก่อน มันด่ากูก่อน กูสติดีพอ กูมีสติดี ก่อนกูสิว่าให้ไผน่ะ ย้อนว่ามันน่ะมาว่าให้กูก่อนเนาะ กูบ่เคยว่าอยู่ดีๆ แล้วกูสิลุกขึ้นมาถ่ายคลิปด่าคน ด่าคนนั้น ด่าคนนี้ บ่เคย คนที่ติดตามเฮามาน่ะ น่าสิฮู้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็โตเฮาเองน่ะ บ่ได้มักจักดี้เรื่องดราม่านะ ดราม่าเป็นเรื่องเป็นความกับคน กับผู้กับคน บ่ได้มักว่าสิไปหาเล่าพื้นคู่พื้นคน นู่นนี่นั่น <coughs> ไปทำความเข้าใจใหม่เนาะ อีนางฟ้า อิหยังเกาะ เดินดินนั่น ที่อันชอบช่วยเหลือคนหั้นนะ ยูทูบบ้านนาโมงนะ ไปฮอดไสเล่าฮอดหั้น แบบไปเล่าพื้นแบบว่า เฮือนอยู่ในโนนสูงนี่นะ เฮือนหลังนี้นั่นซะ เฮือนเฮานี่ ให้เขามองว่าเฮือนเฮาน่ะบ่ดี โน่นนี่นั่น ให้เขามองว่าบ่ดี ไผที่มาในเฮือนหลังนี้นะเป็นขี้ข้าเป็นข้อยเบิด ถ้าไผบ่ได้หยังมาให้ก็โพสต์ด่าทางเฟซ ถ้าไผอัน อิหยังเกาะ บ่ได้ดั่งใจก็โพสต์ด่า ก็หาว่าเนรคุณ ไปเว้าประมาณนี้นะ ทั้งๆ ที่อีนางฟ้าเดินดิน อีที่เว้าเป็นๆ น่ะนะ บ่เคยมาสัมผัส บ่เคยมาใกล้ บ่เคยได้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม แล้วมันก็เก็บไปเห่าหั้นนะ เป็นมึง มึงสิทนได้บ่ ถามแหน่ และกูสิบอกว่า มึงสิหยุดละหยุดซะ ຕະຫຼອດເວລາທີ່ຜ່ານມາຕັ້ງແຕ່ເປັນເລື່ອງກັນ ທີ່ຫຼານມຶງໂພສດ່າກູນະ ກູກໍເສີຍໄປເລີຍແຫຼະ ກູກໍງຽບໄປເລີຍ ກູກໍບໍ່ເຄີຍເອີ່ຍເຖິງພວກມຶງ ກູບໍ່ເຄີຍເອີ່ຍຂຶ້ນມາໃນຄລິບໃນຫຍັງກະ ກູບໍ່ເຄີຍເວົ້າເຄີຍວ່າ. ແລະກະທີ່ເວລາມຶງໄປເລົ່າພື້ນຄົນນະ ມຶງຄືບໍ່ຕັ້ງອັນກ້ອງຖ່າຍຄລິບນຳແດ່ ວ່າເລົ່າໃຜແດ່? ອັນນະບໍ นางฟ้าเดินดินชอบช่วยเหลือคน ออกสื่อซำมาแจเว้าจาอ่อนหวาน บัดชีวิตจริงหมาบ่แดก หาเว้าแต่พื้นคนเสียๆ หายๆ เว้าผู้นั้นเว้าผู้นี้ ໄປເລົ່າຢູ່ພຸ້ນ ບ້ານສະນີປ່າພຸ້ນ ໄປທຳບຸນຕັກບາດ ຕື່ນເຊົ້າມາໄປທຳບຸນ ເລົ່າຮອດພື້ນອີວາ ວ່າອີວານະເນລະຄຸນ ຊິວ່າແນວໃດຊະ ກູເສີບໄວ້ແຄ່ນີ້ແຫຼະ. ໄປເລົ່າພື້ນອີວາຢູ່ໃນວັດ ຂຶ້ນມາຈາກວັດມາເລົ່າພື້ນກູ ຊິວ່າແນວໃດຊະ ວ່າກູບໍ່ດີ. ສາເຫດທີ່ອອກມາເວົ້າມື້ນີ້ນະ ຄືສະກິດໃຈຕົງທີ່ຄຳວ່າບັກຕຸດ ບັກຕຸດວ່າຊັ້ນ ດ້ວຍຄວາມທີ່ແບບວ່າຢາກເອົາຊະນະຫັ້ນນະ ກໍເລີຍໃຊ້ວິທີການແບບຢຽດເພດ. ກູກໍບໍ່ເວົ້າດອກເຖິງສະພາບແບບຮ່າງກາຍຂອງມຶງຫັ້ນນະ ບໍ່ເວົ້າ. ແລ້ວກໍເອົາອັນເລື່ອງຢຽດເພດມາເວົ້າບາດນີ້ ຢາກຊະນະ ບັກຕຸດວ່າຊັ້ນ. ให้มันด่าสนุกปากไปเลย มันคงด่าสนุกปาก เดี๋ยวกรรมก็ตามทันมัน ວ່າຊັ້ນ ບັກຕຸດນະ. ແລະມຶງໄປເວົ້າພື້ນເຂົານະເດຊະ ມຶງສະໜຸກປາກແຮງບໍ່ ຫື ອີໝໍ ອີໝໍຕໍແຫຼ ຫື? ກະຄອບມຶງປາກເປັນນັ້ນແຫຼະ ມຶງຈັ່ງມາໄຫ້ນີ້ ໃນຮົ່ມຂາມນີ້ ມຶງຈື່ໄດ້ບໍ່? ຫື? ມຶງຈື່ໄດ້ບໍ່? ກູໜ້າຊິໃຫ້ເຂົາຖ່າຍຄລິບໄວ້ເນາະ ມື້ທີ່ມຶງມານັ່ງໄຫ້ຢູ່ໃນນີ້ ຍ້ອນມຶງນະປາກບໍ່ຢູ່ຊື່ໆ ຫາເວົ້າຜູ້ນັ້ນ ຫາເວົ້າຜູ້ນີ້ ຫາເວົ້າຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ວ່າເຂົາຖ່າຍເອົາຍອດວອກຍອດວິວ ຫວັງແຕ່ຍອດວິວໂນ່ນນີ້ນັ້ນ ບັດມຶງເດ ມຶງຄວນຄິດແດ່ແມ ອາຍຸມຶງກະຊິເລກ 5 ແລ້ວ ມຶງຄວນຄິດແດ່ແມ ສິ່ງໃດຖືກໃດຕ້ອງ ຜິດຊອບຊົ່ວດີ ປານນັ້ນເຂົ້າວັດ ຟັງທຳ ຖືສິນ ໂອ້ຍ ອັນນີ້ບໍ ນັກບຸນ มานั่งไห้กิกซิกกิกซิก อีเอิญ อีทอน อีแคท อีเจ้สายแดก อยู่ในนี่เต็มอยู่ เบิดทุกคน ย้อนเว้าแต่เขา กูบอกว่าบ่ต้องเว้า ตอนนั้นก็ยังดีๆ กันอยู่ เฮาก็บอกว่า เจ้าน่ะบ่ต้องไปหาเว้าแต่ไผ ก็เลยว่านะ ทำหน้าที่ของตัวเองไป ถ่ายคลิปของตัวเองไป บ่ต้องไปสนใจ บ่ต้องบอก บ่ต้องเว้า ไผก็ได้ เออ กูสิจื่อไว้ กูสิจื่อไว้ กูสิบ่เว้าให้ไผบาดนี้ กูสิบ่เว้าให้ไผ ก็รับปากกูแล้วเด้ แล้วมึงคือยังไปเว้าอีกซั้นน่ะ เบาะ มึงน่ะมันอดบ่ได้ มึงนะ ไผที่ติดตามเฮาน่ะน่าสิเข้าใจ เฮาก็บ่ได้ยุยงดอกว่า เออ เฮาก็บ่ได้บอกว่า เออ เลิกติดตามมาเด้อ โน่นนี่นั่น แล้วมาว่าให้กูน่ะบักตุ๊ด แล้วขอโทษเด้อ ก็บักตุ๊ดนี่แล้ว หาช่องทางให้มึงอันได้มีเงินใช้ ก็มึงได้ใช้เงินนำยูทูบนั่นล่ะวะ ก็กูนั่นล่ะวะ ตั้งช่องน้องของมึงให้นะ คันมึงเก่งจริงนะ มึงบอกให้น้องมึงน่ะลบช่องกูโลด ลบช่อง มึงได้ยินแล้วบ่ ลบออกช่องนั่นน่ะ ที่กูตั้งให้นะ อย่าให้มันได้มีช่องของบักตุ๊ดที่ตั้งให้มึงได้มีกินมีใช้นะ เอาติเจ้า มึงกล้าบ่แหละ เออ คันมึงบ่กล้านี่ถือว่ามึงหน้าด้านเติบได้นี่ กูน่ะบ่อยากเว้า บ่อยากเว้า บ่อยากว่า อยากเฉยๆ ไปเลย บ่อยากมีเรื่องมีราว บ่อยากเว้า อยากจาอิหยัง มันมีศีลธรรมพอ รู้จักความพร้อม ถึงแม้นกูอายุน้อยกว่ามึงก็ได้ มึงน่ะมันบ่แล้วบ่เลิก เว้าอยู่หั่น เออ <coughs> ความอยากชนะ ความอยากชนะ และบาดนี้ มีคู่ผัวเมียผู้หนึ่งเนาะ ที่ว่ามีเมียคนไทยน่ะเด้ อันอยู่ในบ้านนาโมงหั้นแหละ มีเมียคนไทย โอ้ แล้วก็ขอเอ่ยโลดดอก อ้ายจ่อย ครอบครัวอ้ายจ่อยเนาะ ตอนนั้นนะ ตอนนั้นนะ ซุมเพิ่นนะ ช่องอีนางฟ้าเดินดินนี่ มันบ่ถืกกันกับอีเจเมียว กับอีเจสมทรงนะ บ่ถืกกัน แล้วเฮาเลยแนะนำว่า เฮาเลยให้คำแนะนำว่าบ่ต้องไปถ่าย เฮาบอกให้หยุดถ่าย เฮาบอกให้หยุด มันมีปัญหากัน ไปถ่ายไปเว้าไปจาเพื่อให้ FC นะมารุมด่าเขาบักไก่ มารุมด่ารุมซังครอบครัวเขา เขาอีเจ๊สมทรง สิว่าแนวใดซะ ซุเพิ่นก็สนุกปากแล้วเจ้าเอ๋ย มีความสุขแหละ ที่เขาถืกคนเกลียด ถืกตราหน้าว่าถิ่มลูกถิ่มเต้า แล้วบัดนี้ความอยากชนะของเฮา อยากชนะเฮานะ สิว่าแนวใดซะ ไปขอความช่วยเหลือกับเจ้าของโรงงานน้ำพี่น้องเอ๋ย ที่เฮาไปถ่ายคลิปนะ จำได้บ่ โรงงานน้ำนั่นเด้ โรงงานน้ำบ้านเจ๊อำมาลาหั้นเด้ หั้นแหละ ไปขอความช่วยเหลือ และไปเว้ากับเขานะว่าแนวนี้ มาขอความช่วยเหลือ แล้วบัดนี้นะ ไปเว้าพื้นเฮาว่าเฮาน่ะบ่ให้ไปถ่าย ว่าซั่น และถ้าเกิดว่าในกรณีว่าเฮามาขอความช่วยเหลือเจ้านี่ ว่าโตเฮาเองนี่สิกล้าขัดคำสั่งบ่ ว่าซั่นซะ สิกล้าห้ามเขาบ่ ตอนที่เขาสิมาช่วยน่ะ สิกล้าห้ามบ่ ว่าซั่น แล้วเจ้าของโรงงานน้ำน่ะเพิ่นฮู้จักกับเฮา ก็เลยมานั่งเว้าสู่เฮาฟัง เฮาก็เลยมาคิดว่า เออ อีอันนี้มันโลดอยากชนะกูอีหลีอะหลอเนาะ จนถึงขนาดไปร้องขอแบบให้เขาช่วยเหลือ ให้โรงงานน้ำนะช่วยเหลือมาถั่งอันก๊อก ถั่งก๊อกคืออะไร เจาะน้ำบาดาลหั้นเด้พี่น้อง ให้อ้ายจอยนะ ครอบครัวอ้ายจอยนะ เจาะน้ำบาดาล ลาวก็ว่า เออ เฮาก็บ่มีปัญหาดอก ลาวว่า อันเขามาขอความช่วยเหลือก็ เฮาก็ซอย ลาวก็ว่า เออ สิว่าแนวใดซะ แล้วไปเว้าว่าเฮาละว่าบ่ดีแล้วนะ แบบเฮาขัดขวางการช่วย เส้นทางการช่วยเหลือเพิ่น ลาวก็เว้าแค่นั้น เฮาจั่งมาคิด ป๊าด เถิงขนาดไปอันขอความช่วยเหลือเจ้าของโรงงานน้ำพุ้นติ สิคิดว่าเฮาสิบ่กล้าขัดขวางหั้นนะ เออ ก็บ่กล้าแน่ เฮาก็เลยอธิบายไปว่า อ้าย เฮาน่ะบ่อยากอันนั้น เขาน่ะบ่ถืกกัน เฮาเลยบ่อยากให้เขาไปถ่าย เลยอยากให้ยุติ เฮาก็ว่าแนวนี้นะ ด้วยความเป็นกลาง พีคสุดบาดนี่ จักอีได้แหละ โทรไป ไปฟ้องอันเอื้อยฮักสาวสุย ช่องยายเงิง อยู่เมืองนอก บอกว่าอย่าส่งมาให้มันเถาะเงินนะ เขาบ่ได้ทุกข์ได้ยาก โทรไปขัดขวางไปกันท่าไว้ ย้านเขาฝากเงินมาให้อีสุย เอาติเจ้า ไปเล่าพื้นอีวากะแหลกลานอยู่วัดบ้านนาการ กูบ่อยากเว้า เว้าไปหลายเพราะว่าเขาสิซังหัวมึงเพิ่มอีก สิว่าแนวใดซั้นนะ กูน่ะบ่เคยไปเว้าว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นอันนั้นจั่งซี้ บ่ได้สนใจ กูอยากเซยๆ อยากอยู่เงียบๆ สิว่าแนวใดซะ บาดนี้ มาเว้าเรื่องลืมตัวลืมหยังแล้วบาดนี้ โอ้ย จะแม่นมึงส่องกระจกเนาะ ซ่างบ่เบิ่งแว่น มาเว้าเรื่องรวยเรื่องจนขึ้นมา ก็ฝากถามอีก กูอวดรวยบ่อนใด กูดูถูกไผตอนใด ก็แค่นั้นแหละ กูยังบ่เคยว่า เออ กูรวยได๋ กูมีนั่นมีนี่ กูรวยได๋ คิดแหน่แหม ใหญ่แล้ว เฒ่าแล้วก็ได้ ควรคิด อยู่ซื่อๆ มันบ่จื่อ มานั่งไห้งากงาก ไห้ กูสิตายนี่ เว้นสิจื่อ ฮะ ไห้ย้อนบ่ชนะบ่ เออ จักแหละ ผัดว่าก็ได้กูบอกว่าจื่อไว้ บ่ต้องเว้าให้ไผ บ่ต้องเว้าเถิงไผอีก กูบอก
จื่อได้อีบ่ เขาว่ามันบ่อยากเว้า มันผัดคันอยากเว้า
อันบ่ให้เว้า มันผัดอยากเว้า ผัดว่า แล้วก็รับปากอยู่ว่ากูสิจื่อไว้ บาดนี้นะ กูสิจื่อไว้ กูสิบ่เว้า อันนี้คือกัน คันมึงบ่เว้าให้กู กูก็บ่ขึ้นมาเว้า กูก็ได้ เออ อันนี้มึงผัดบ่แล้ว ทั้งๆ ที่กูอยู่เซยๆ อยู่ กูนอนอยู่โรงพยาบาลผู้เซยอยู่ มาผัดยังมาเว้าอีกอยู่ สิว่าแนวใดซะ บ่มีประเด็นบ่ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมลบช่อง ลบออก เออ กูสิบอกให้เอาบุญอีก ลบออกผัดวิดีโอเด้ซะ วิดีโอกะ กูสิบอกให้เอาบุญ วิดีโอกะโหลดคลิปไว้ แล้วกะไปตั้งช่องใหม่ จั่งไปลงใหม่ก็ได้ อันนี้กูบอกให้เอาบุญ คันเสียดายคลิปก็ได้